สวัสดีครับ ManU ยี่สิบสี่ นะครับ คลิปนี้พาไปดูชุดแข่งของทั้ง ยี่สิบ ทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ละทีมก็มีการเปิดตัวชุดประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยชุดแข่งแต่ละทีมจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าอานอกจากไปดูชุดแข่งแล้วเนี่ยผมจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเสื้อแข่งของทีมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เสื้อแล้วก็สปอนเซอร์นะครับ ซึ่งสปอนเซอร์เนี่ยต้องยอมรับว่าทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยใช้สปอนเซอร์เป็นบริษัทรับพนันถูกกฎหมายค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ชี้นำให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาเล่นการพนันนะครับ แต่ว่าจะให้เป็นความรู้มากกว่าว่าไอ้ที่อยู่ในอกเสื้อเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ ไปดูทีมแรกก่อนนะครับ ทีมอาร์เซนอลนะครับ ก็เปิดตัวชุดออกมาครบแล้วนะครับ สาม ชุด ชุดเหย้าก็จะเป็นสีคลาสสิกนะครับ เป็นชุดสีแดงแล้วก็มีสีขาวตรงบริเวณด้านข้างตรงแขนนะครับ ปีนี้ก็ใช้แบรนด์ของ Adidas นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์เนี่ยเป็น Emirates ก็เป็นสายการบินของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ตามสปอนเซอร์เลยที่ใช้เป็นชื่อสนามเหย้าของอาร์เซนอลด้วยนะครับ โดยที่โลโก้สโมสรของอาร์เซนอลปีนี้ก็จะเป็นรูปปืนใหญ่เลยนะครับ ส่วนชุดเยือนนะครับ ปีนี้อาร์เซนอลมาในลายสีดำแล้วก็มีแถบประดับเนี่ยเป็นสีเขียวกับสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับ ก็ถือว่าแปลกตาทีเดียวสำหรับชุดเยือนของอาร์เซนอลปีนี้ ส่วนชุด สาม จะเป็นสีฟ้า โดยที่ชุด สาม เนี่ยโลโก้ Adidas จะเป็นโลโก้เก่านะครับ เป็นโลโก้ใบไม้สามแฉกนะครับ เรียกว่า Trefoil นั่นเอง มาดูชุดของทีมแอสตันวิลล่าบ้างนะครับ ก็เปิดตัวออกมา สอง ชุดแล้วนะครับ ชุดเหย้าก็เป็นสีหลักนะครับ สีเลือดหมู แล้วก็ตรงแขนเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ ส่วนชุดเยือนซึ่งเปิดตัวออกมาเลยก็จะเป็นชุดสีขาว แล้วก็มีลายตรงไหล่เป็นขีดแถบสีฟ้านะครับแอสตันวิลล่าก็ใช้แบรนด์ของ Adidas นะครับ ส่วนสปอนเซอร์เป็นเบตาโน่นะครับ เป็นบริษัทรับพนันสัญชาติกรีซนะ มาดูที่บอร์นมัธบ้างนะครับ ชุดเหย้าก็จะเป็นลายแถบนะครับ แดงดำสลับกัน ก็เป็นสีประจำทีมนะครับ ส่วนชุดเยือนเนี่ยเป็นสีขาวแต่ว่ามีลายสีฟ้ากับสีม่วงเนี่ยเป็นแถบตัดสลับหม่นๆด้วยนะครับ ก็แปลกตาดีเหมือนกัน แล้วก็ชุดสามเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็มีลายขีดๆในชุดด้วยนะครับ บอร์นมัธเนี่ยใช้ของแบรนด์อัมโบรนะครับ ส่วนสปอนเซอร์เป็น บี เจ แปดสิบแปด นะครับ ก็เป็นบริษัทรับพนันถูกกฎหมายในย่านเอเชียของเรานะครับ headquarter อยู่ที่ฟิลิปปินส์ มาที่ทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เบรนท์ฟอร์ดก็แน่นอนมาในชุดเก่งนะครับ ลายสีขาวแดงสำหรับชุดเหย้านะครับ ส่วนชุดเยือนปีนี้สีออกแนวบานเย็นนะ หวานแหววทีเดียวนะครับสำหรับชุดเยือนของเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็ชุดสามนะครับ ชุด third เนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็แขนเสื้อเป็นสีดำนะครับเบรนท์ฟอร์ดใช้แบรนด์อัมโบรนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์เนี่ยเป็นฮอลลีวูดเบทบริษัทรับพนันสัญชาติแอฟริกาใต้ มาต่อที่ไบรตันนะครับ ชุดเหย้าก็ยังคงเดิมนะครับ ลายสีขาวสลับสีน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับ ส่วนชุดเยือนปีนี้มาในสีเหลือง แล้วก็มีแถบสีดำคาด ไบรตันเนี่ยใช้เสื้อในแบรนด์ไนกี้นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์เนี่ยเป็น American Express เป็นบริษัทผู้ถือหุ้นธนาคารแล้วก็บริษัทบริการทางการเงินข้ามชาติสัญชาติสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนเชลซีนะครับ ปีนี้มาในชุดสีน้ำเงินแต่ว่าโหมีลายเหมือนเหมือนเราละเลงสีน้ำนะครับ ลายค่อนข้างแบบลึกลับเลย ส่วนชุดเยือนเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็คอมีปกสีน้ำเงินด้วยนะครับ โลโก้เนี่ยเป็นสีออกแดงๆ เชลซีเนี่ยเป็นทีมเดียวที่ไม่มีสปอนเซอร์คาดหน้าอกนะ แต่ว่าชุดเนี่ยใช้แบรนด์ของ Nike มาที่คริสตัลพาเลซนะครับ ปีนี้ออกมา สาม ชุดเนี่ย โอ้โห ชุดเหย้าเนี่ยเป็นสีแดงสลับน้ำเงินลายสวยทีเดียวนะครับ ส่วนชุดเยือนปีนี้มาในชุดสีเหลืองนะครับ แล้วก็ชุด third เนี่ยเป็นลายแดงน้ำเงินผ้าตรงกลางคล้ายๆชุดเหย้าเลยนะครับ แล้วก็ตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นสีดำนะ ก็ใช้แบรนด์ของมาครอนนะครับ เป็นแบรนด์อิตาลีนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์เนี่ยเป็น Net แปดสิบแปด ก็เป็นบริษัทรับพนันออนไลน์นะครับ ในกลุ่มของ ที จี พี Europe Headquarter เนี่ยอยู่ที่ Isle of Man นะครับ เป็นเกาะปกครองตัวเองอยู่ในสหราชอาณาจักรก็ใกล้ๆกับอังกฤษ มาต่อที่เอเวอร์ตันนะครับ เอเวอร์ตันปีนี้ก็มาในชุดน้ำเงิน แต่ว่าไม่ใช่น้ำเงินแบบที่ใช้มาปกตินะครับ ปีนี้ก็จะมีลายแบบแซมๆมาในเสื้อด้วย แล้วก็ชุดเยือนเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ลายในเสื้อเนี่ยจะเป็นสีเหลือง เอเวอร์ตันเนี่ยใช้แบรนด์ของ Astor นะครับ เป็นเสื้อแบรนด์อังกฤษ ผมไม่แน่ใจว่าในไทยมีมีแบรนด์นี้มาเปิดช็อปหรือยังนะครับ ส่วนสปอนเซอร์คาดหน้าอกก็เป็น stake dot com นะครับ เป็นคาสิโนออนไลน์ Headquarter เนี่ยอยู่ที่กือราเซาเลยนะครับ หมู่เกาะทางทะเลแคริบเบียน มาต่อที่ฟูแล่มนะครับ ฟูแล่มชุดเหย้าก็แน่นอนสีขาวนะครับ แล้วก็มีปกสีดำ มีลายสีแดงแซมด้วย ชุดเยือนเป็นลายเหมือนเสื้อบอลมัดเลยนะ คาดแดงกับดำนะครับ แล้วก็ชุดที่สามเป็นสีม่วงนะครับ มีลายประดับตรงกลางเสื้อด้วยนะครับ ฟูแล่มเนี่ยใช้แบรนด์ Adidas นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์เป็น Sbotop ก็เป็นบริษัทพนันออนไลน์นะครับ มีศูนย์อยู่ที่ Isle of Man นะครับ แล้วก็ที่ฟิลิปปินส์ด้วย มาต่อที่อิปสวิชนะครับ ทีมน้องใหม่ เปิดตัวมาแล้ว สาม ชุดนะครับ ชุดเหย้าเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีลายคาดสีขาวนะครับ ชุดเยือนเนี่ยเป็นชุดสีแดง แล้วก็ชุด third นะครับ ชุดสามเนี่ยเป็นชุดสีชมพูเลยนะครับ หวานแหววอีกแล้วนะครับ อิปสวิชเนี่ยใช้แบรนด์ของ Umbro นะครับ แบรนด์อังกฤษ แล้วก็คาดหน้าอกเนี่ยเป็น Mathematics Tour นะครับ เป็นชื่อทัวร์ของ Ed Sheeran นั่นเองนะครับ เป็นเป็น world tour ของเขาในการทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลก Ed Sheeran นี่ก็แน่นอนครับ เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Ipswich Town อยู่แล้วนะครับ ก็เอาเงินตัวเองเนี่ยมาสนับสนุนทีมรักด้วย มาต่อที่เลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์ก็เปิดตัวมาในชุดน้ำเงินนะฮะก็ดูค่อนข้างคุ้นตานะสำหรับชุดเหย้าของเลสเตอร์ ส่วนชุดเยือนเนี่ยเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีลายฟุ้งๆด้วยนะ เป็นสีชมพูสีเหลือง ส่วนชุด third เนี่ยเป็นสีขาวนะครับ เลสเตอร์ก็ใช้แบรนด์ของ Adidas นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์คาดอกเป็น บี ซี Game นะครับ ก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับพนันออนไลน์นะครับ ในเครือของ ที จี พี Europe มาต่อที่ทีม ลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลก็เปิดตัวมาแล้ว สอง ชุดนะครับ ชุดเหย้าก็จะเป็นชุดสีแดงนะครับ แล้วก็มีลายคาดเนี่ยเป็นสีทองนะครับ พร้อมกับโลโก้ใหม่เป็นตัวนก Liver Bird เลยสีทองนะครับ ส่วนชุดเยือนเนี่ยก็จะเป็นชุดสีดำแล้วก็ตรงแขนก็จะเป็นสีออกฟ้าฟ้าครามๆหน่อยนะครับลิเวอร์พูลก็ใช้แบรนด์ของ Nike นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์เนี่ยเป็น Standard Chartered ก็เป็นบริษัทมหาชนนะครับที่ดำเนินธุรกิจด้านธนาคารแล้วก็การเงินนะครับ ก็มีสาขาทั่วโลกแต่ว่าศูนย์ใหญ่ก็จะเป็นที่ลอนดอนอังกฤษมาต่อที่ทีมแชมป์ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ปีนี้ก็แน่นอนชุดเหย้าก็ยังสีฟ้าอยู่ แต่ว่าตรงขอบเสื้อนะ ตรงปกคอแล้วก็ตรงแขนเนี่ยก็จะมีลายมาประดับด้วยนะครับ ส่วนชุดเยือน ปีนี้มาแปลกตาหน่อยจะเป็นลายสีเหลืองคาดดำแล้วก็ชุด third นะครับ ชุดที่สามเนี่ยจะเป็นสีออกแดงเลือดหมู แล้วก็มีลวดลายอยู่ตรงตัวเสื้อด้วยนะครับซิตี้เนี่ยก็ใช้แบรนด์ของ Puma นะครับ เป็นแบรนด์ของเยอรมัน แล้วก็สปอนเซอร์คาดหน้าอกเป็น Etihad Airways นะครับ สายการบิน Etihad ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เปิดตัวมาเป็นชุดเหย้าเนี่ยสีแดงนะครับ แล้วก็มีลายเนี่ยอยู่ตรงบริเวณไหล่ด้วยเป็นสีขาว ชุดเยือนปีนี้มาในชุดสีน้ำเงินเข้มเลยนะครับ ตรงตัวเสื้อก็จะมีสัญลักษณ์เป็นตัว M ร้อยเรียงกันไปนะครับ แล้วก็ชุด third เป็นชุดสีขาวนะครับ คาดตรงบริเวณเหนืออกด้วยสีแดง แล้วก็มีสีดำด้วย แล้วก็โลโก้ของ Adidas จะเป็นโลโก้ trefoil นะครับ ใบไม้สามแฉก แล้วก็โลโก้เนี่ยจะเป็นตัวปีศาจอย่างเดียวนะครับ ไม่มีไม่ใช่โลโก้เต็มสำหรับชุดที่สามแมนยูก็ใช้เสื้อแบรนด์ Adidas นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์คาดอกเป็น Qualcomm Snapdragon นะครับ ก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีทั้งโทรศัพท์ ทั้งแล็ปท็อป ทั้งโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ โดย Qualcomm เนี่ยเขาจะมีแบรนด์แยกออกมาเรียกว่า Snapdragon ก็จะคาดหน้าอกของ แมน ยู นะครับ Snapdragon ส่วน Newcastle นะครับ แน่นอนชุดของเขาเนี่ยต้องเป็นลายขาวคาดดำอยู่แล้วนะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นคาดแบบนี้ ส่วนชุดเยือนจะคาดอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นคาดแนวขวาง เป็นชุดสีเลือดหมูคาดด้วยสีน้ำเงิน แล้วก็ชุด third เนี่ยเป็นชุดสีขาวแต่ว่าตรงบริเวณแขนเสื้อนะจะเป็นสีเขียวนะครับ โดยที่นิวคาสเซิลเนี่ยใช้แบรนด์ของ Adidas นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์คาดอกเป็น Sela ก็เป็นบริษัทเอเจนซี่นะครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของงานอีเวนต์ในซาอุดิอาระเบียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ด้านกีฬาหรือว่าด้านอื่นๆเนี่ยก็ของซาอุเต็มตัวมาที่ Nottingham Forest นะครับ ชุดเหย้าก็ยังคงสีแดงไว้ ไม่ได้มีลวดลายอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ตรงตัวเสื้อเนี่ยมันจะมีแบบเป็นลายเล็กๆ ซ่อนอยู่เป็นขีดๆนะครับ ส่วนชุดเยือนจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีสีบานเย็นเนี่ยมาแซมแซมฟอเรสนี่ก็ใช้แบรนด์ Adidas อีกทีมหนึ่ง แล้วก็สปอนเซอร์เป็นคายุนสปอร์ตก็เป็นบริษัทพนันออนไลน์นะครับ ในเครือของ ที จี พี Europe Headquarter อยู่ที่ Isle of Man นะครับ มาดู Southampton นะครับ ก็ยังใช้ลายเก่งอยู่นะครับ เป็นลายขาวคาดแดงแนวยาวสำหรับชุดเหย้านะครับ ชุดเยือนเนี่ยโอ้โหปีนี้สวยนะ เป็นสีเหลืองแล้วก็มีแบบเป็นลายๆตรงตัวเสื้อนะครับ ส่วนชุด third โอ้โหมาแบบหวานแหววอีกทีมแล้วครับ สีชมพูบานเย็นโอ้ถือว่าเสื้อสวยเลยนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยใช้แบรนด์ของ Puma นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์เป็น Robit ก็เป็นคาสิโนออนไลน์นะครับ headquarter อยู่ที่กุราเซามาต่อที่ สเปอร์สเปอร์ปีนี้ชุดเหย้าก็สีขาวนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงแขนเสื้อแล้วก็ตรงด้านข้างจะเป็นลายสีน้ำเงินเข้มชุดเยือนปีนี้มาในชุดสีฟ้านะครับมีลายคาดสลับบริเวณตัวเสื้อด้วยสปอนสเปอร์เนี่ยใช้แบรนด์ของ Nike นะครับแล้วก็สปอนเซอร์เป็น เอ ไอ เอ นะครับบริษัทประกันสัญชาติฮ่องกงนะครับอันนี้ก็ชาวไทยเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะขยับมาต่อที่เวสต์แฮมนะครับชุดเหย้าก็ยังเป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับสีเลือดหมูแซมด้วยสีฟ้าครามนะครับบริเวณแขนเสื้อแล้วก็ตรงบริเวณคอชุดเยือนนะครับเป็นชุดสีดำล้วนเลยมีลายเลือดหมูแซมเล็กๆตรงแขนเสื้อแล้วก็ชุดเติร์ดเป็นสีขาวแล้วก็ยังมีสีแดงแซมอยู่ในทุกชุดเลยนะครับเวสต์แฮมเนี่ยใช้เสื้อของอัมโบรแล้วก็สปอนเซอร์เป็นเบทเวย์นะครับเป็นบริษัทพนันออนไลน์จากประเทศมอลตานะปิดท้ายด้วยวูฟแฮมตันชุดเก่งก็ยังเป็นสีเหลืองคาดด้วยสีดำแล้วก็ชุดเยือนปีนี้เป็นสีดำคาดด้วยเหลืองนะครับก็สลับกันแต่ว่าชุดเยือนเนี่ยจะเป็นลายเหมือนเป็นลายหมาป่าด้วยนะก็ create ดีนะครับแบรนด์ของวูฟเนี่ยจะเป็นแบรนด์ซูดูนะครับก็เป็นแบรนด์ของทางเจ้าของวูฟแฮมตันนะครับโฟซุนสปอร์ตกรุ๊ปเขาก็ทำขึ้นมาเองเป็นของจีนนะครับส่วนสปอนเซอร์คาดอกเป็นเดเบตก็เป็นบริษัทรับพนันออนไลน์นะครับของกลุ่ม ที จี พี ยุโรปจาก Isle of Man นะครับนี่คือเสื้อของ ยี่สิบ ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ต้องย้ำว่าไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมในการเรื่องของการพนันนะครับแต่ว่าเอามาพูดกันว่าเป็นเรื่องของความรู้มากกว่าว่าหน้าอกเสื้อของแต่ละทีมเนี่ยมีที่มาเป็นแบรนด์ของอะไรนะครับก็ถ้าดูแล้วชื่นชอบนะครับฝากเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับหรืออยากให้ทำรวมชุดของลีกไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ